ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
ทหารแนวหน้าเผยชัดเดือนนี้น่ากลัว ขอสัญญาณบุก หลังหลุดคลิปภายในบังเกอร์ใหม่เขมร ห้องลับใต้ดินเพียบ ทหารไทยแนวหน้าสุดจะทนค่ะ เผยชัดเดือนนี้เริ่มจะน่ากลัว เล่นการเมืองสั่งห้ามยิงขณะเขมรพร้อมรบแล้ว คาดเตรียมเปิดฉาก สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในขณะนี้ค่อนข้างที่จะทรงๆค่ะ ด้วยความที่ทั้งสองประเทศเนี่ยก็พากันเล่นเกมการเมืองค่ะ บวกกับชายแดนเขมรส่งทหารเข้ามายั่วยุ เรียกได้ว่ายิ่งยื้อไปแบบนี้ทหารไทยที่ประจำการอยู่บริเวณชายแดนก็ยิ่งอึดอัดค่ะ บวกกับทางฝั่งของเขมรเนี่ยก็เริ่มจะเตรียมความพร้อมรบอีกครั้งหนึ่ง โดยการยื้อเวลารออาวุธใหม่แกะกล่องจำนวนมากส่งเข้าชายแดน อีกทั้งยังมีการสร้างบังเกอร์ขุดคูเลตทั่วแนวชายแดน น่าสนใจมากๆนะคะว่านี่เรากำลังรอให้เขมรพร้อมรบแล้ว ค่อยมารบกันกับไทยอีกครั้งหนึ่งใช่หรือไม่ โดยเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม หกแปด ค่ะ ทางด้านของจ่าไอซ์ทัพฟ้า อดีตนายทหารอากาศชื่อดังค่ะ ก็โพสต์ข้อความหลังจากที่โทรไปคุยกับพรรคพวกที่อยู่แนวหน้าชายแดนนะคะ มีข้อความที่น่าสนใจระบุว่าโทรคุยกับเพื่อนที่อยู่ชายแดนรวมวันนี้ก็ ห้า เดือนแล้วที่ไปอยู่ที่นั่น เดือนนี้น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่เพราะเขมรเสริมกำลัง แต่เป็นเพราะประเทศไทยรออะไรอยู่ก็ไม่รู้ ไม่ชัดเจน การสู้รบมันไม่ได้น่ากลัวเท่ากับเหลี่ยมการเมือง เหมือนเอามันไปเป็นเป้าล่อยืนนิ่งๆ ให้มันยิงให้ตายถึงสู้ เดือนแรกเดือนมิถุนายน ไปทำภารกิจลับไปฝึกโจมตีทุกวันเดือนที่สองกรกฎาคมเป็นเดือนที่ได้ใช้งานยุทธวิธีจริง ฮึกเหิมและก็มีความสุข เดือนที่สามเดือนสิงหาคมเป็นเดือนที่เตรียมความพร้อม อยากจะสู้รบอีกเพื่อประเทศชาติ เดือนที่สี่เป็นเดือนที่พักกลับบ้านเปลี่ยนเวรกันกลับ และเตรียมพร้อมหวังว่าจะสู้รบให้จบ เดือนที่ห้าตุลาคม หงุดหงิดชิป เหมือนยืนเป็นเป้าล่อให้มันยิง เอากูมายืนทำไมก็ไม่รู้และในวันเดียวกันทางด้านของจ่าไอซ์นะคะก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอซึ่งน่าจะเป็นข้อมูลลับค่ะ ซึ่งเป็นภายในบังเกอร์แห่งหนึ่งของทหารเขมร แล้วก็บอกได้เลยว่าน่าจะทำเอาหลายๆคนเนี่ยอึ้งนะคะ และคิดเหมือนกันว่านี่เรารอให้เขมรเนี่ยได้ตั้งหลักขนาดนี้จริงๆเหรอ เราลองไปดูคลิปกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ
ក៏បានធ្វើត្រង់សេក៏ដូចជាធ្វើរូងក្រោមដីដើម្បីការពារសុវត្ថិភាពពួកគាត់ពីព្រោះថានៅថ្ងៃខាងមុខមិនដឹងថាមានរឿងអ្វីកើតឡើងខ្លះដូច្នេះគាត់ធ្វើការពាក្យថាសន្តិភាពគឺជាពាក្យមួយដែលខ្មែរយើងតែងតែនិយមហៅហើយក៏ជាពាក្យមួយដែលខ្មែរយើងត្រូវការបំផុតខ្មែរអត់ចង់មានទំនាស់ ជាមួយប្រទេសជិតខាងក៏ដូចជាមិនចង់មានសង្គ្រាមជាមួយប្រទេសណាទាំងអស់តែក៏មានប្រទេសខ្លះតែងតែឈ្លានពានមកលើខ្មែរយើងដូច្នេះប្រជាពលរដ្ឋនៅតាមបន្ទាត់ព្រំដែនគាត់ក៏បានធ្វើត្រង់សេក៏ដូចនឹងឲ្យត្រូវរកគ្នាលែងអីពិបាកនិយាយដែរបងប្អូនគឺយើងអាចទុកចិត្តបានទេហើយបើសិនជាថ្ងៃណាមួយផ្ទុះអាវុធទៅយ៉ាងហោចណាស់ក៏យើងមានកន្លែងពួនក៏ដូចជាកន្លែងការពារសុវត្ថិភាពបានដល់អាសន្នដែរបងប្អូនយើងមួយចំនួន។
นอกจากโพสต์คลิปแล้วนะคะ ทางด้านของจ่าไอซ์เนี่ยยังได้โพสต์แคปชั่นเอาไว้ในคลิปนะคะ บอกว่าเราปล่อยให้ประชาชนรวมถึงทหารแถวชายแดนของมัน สร้างบังเกอร์รากฐานได้อย่างมั่นคงแน่นหนา พร้อมเป็นภัยคุกคามของเราแบบนี้ได้ยังไง ที่เห็นอยู่ขณะนี้ก็คือบังเกอร์ ย้ำบังเกอร์ บังเกอร์ก็คืออะไรที่หลบภัย ป้อมปราการการสู้รบ ไอ้นี่ไม่ใช่ประชาชน คนในคลิปก็คืออินฟลู คนนี้คอยสนับสนุนเสื้อเกราะอาวุธให้แนวหน้าไปตรวจสอบดู แต่ช่างเถอะ มันก็แค่ปาหี่ไม่เอาจริงกันหรอก ทิ้งปืนกลับบ้านเถอะพวกเรา และล่าสุดในวันที่ หก ตุลาคม หกแปด ทางด้านของจ่าไอซ์ค่ะ ก็โพสต์ข้อความถึงความพร้อมรบของทหารชายแดน ที่เหลืออดสุดๆ อยากจะขอคำสั่งรบใจจะขาด ข้อความในแชทเปิดเผยว่าเบื่อแล้วว่ะ อยากกลับบ้าน เตรียมความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวันแล้ว นี่กูพร้อม เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ ยังไม่เห็นมีอะไรเลย ซึ่งนี่ก็คือข้อความที่ทหารในพื้นที่นะคะ ที่ระบายความรู้สึกในใจออกมาให้จ่าไอซ์ได้ฟัง และนี่ก็คือความรู้สึกของทหารกล้านะคะ ชายแดนที่มีความมุ่งมั่นอยากจะจบทุกอย่างให้เด็ดขาด แต่อย่างที่บอกนะคะว่าตอนนี้ทุกคนอึดอัดเพราะว่าโดนทั้งเรื่องของการยั่วยุ การห้ามตอบโต้ รวมถึงรู้เห็นหมดว่าเขมรเนี่ยกำลังเตรียมความพร้อมรบอีกครั้งหนึ่ง จนใกล้ที่จะพร้อมเต็มที่แล้ว ถึงอย่างไรก็ตามเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ทหารในพื้นที่ชายแดนทุกนายค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม